จากโรงพยาบาลอ่ะ เขาซื้อเอโดซีไว้ให้กิน แล้วก็ลุกขึ้นนั่งได้แต่ก่อนนั่งไม่ได้
ก่อนทานเอโดซีเนี่ยยกแขนยกนั่งลุกนั่งได้ไหม
ลุกนั่งไม่ค่อยได้ค่ะต้องมีที่โหน
อ๋อ
โหนเชือกที่เขาทำให้อย่างนั้นโหนขึ้นมาแล้วก็ถึงจะลุกได้แต่ตอนนี้ไม่ต้องโหนก็นั่งได้
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณยายน้อยวันนี้มาเยี่ยมนะคะเราอาการก่อนทานเอโดซีนี่เป็นอย่างไรบ้าง
ค่ะ ค่ะ แขนแถบซ้ายค่ะแถบซ้ายไม่มีแรงค่ะ อ่อนแรงก็ชาไปทั้งแถบอย่างเนี้ยมันก็มือไม้ไม่มีแรงแล้วก็ยกไม่ได้ไม่อะไร ก็เลยไปโรงพยาบาล โรงพยาบาลก็ไปเข้าอุโมงค์แต่ไม่รู้เขาบอกว่าเส้นเลือดตีบ เขาก็ว่างี้ก็นอนอยู่โรงพยาบาลพอออกจากโรงพยาบาลนะลูกเขาก็ซื้อเอโดซินมา ให้กินพอกินกับที่หนึ่งก็รู้สึกว่า มันก็กระปี้กระเป๋าดียกแขนยกอะไรได้ มือไอ้นี่ได้ขยับได้ เพกตะแคงเองได้ ขวดที่สองก็เริ่มดีขึ้นเริ่มหัดเดินตอนนี้เริ่มหัดเดินเขาพาเดินเข้าห้องน้ำ
ทานเอโดซีได้กี่ขวดแล้วคะ
ขวดนี้ขวดที่สามแล้วค่ะ
ก่อนทานเอโดซีเนี่ยยกแขนยกนั่งลุกนั่งได้ไหม
ลุกนั่งไม่ค่อยได้ค่ะต้องมีที่โหนแล้วก็ถึงจะลุกได้แต่ตอนนี้ไม่ต้องโหนก็นั่งได้